ทำนายดวงชาวราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายน ชาวราศีมังกรนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะต้องดูแลตัวเอง ดูแลเรื่องของการงานและการเงินให้มากๆ แต่วาจาเป็นเสน่ห์ดีค่ะ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร ต้องพูดเอาเองแล้วล่ะนะคะ รวมไปถึงว่าลูกหลานบริวารในครอบครัวจะนำพาสิ่งดีๆมาให้ค่ะ รายละเอียดทั้งหมดอยู่ในคลิปแล้วค่ะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาชาวราศีมังกร ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ อาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วด้วยไพ่ทาโร่เลขศาสตร์รหัสลับไคโร และพลังหินทำนายค่ะ มาดูกันว่าทั้งหมดนี้อยากบอกอะไรแก่คุณ เรามาเริ่มกันที่ เรื่องของการงานก่อนนะคะ ชาวราศีมังกร มีเรื่องท้าทายความสามารถมากเลยทีเดียวค่ะ ชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะ ได้ไพ่ใบแรกเป็น7ไม้ ดังนั้นแปลว่าคุณจะได้แสดงความสามารถทุกด้านของตัวเองออกมา ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาในการทำงานนะคะ งานก้าวหน้าไหมก็ก้าวหน้าไป 20% เลยทีเดียวนะคะ จากเดิมเนี่ย แล้วก็ ไพ่เตือนว่าอย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่า ธุรกิจอิสระธุรกิจส่วนตัวใดๆก็ตามเนี่ยไพ่ขึ้นสเตรนจ์นะคะไพ่เตือนเรื่องว่า จงเก่งแกร่งเข้มแข็งและอดทนให้มากๆนะคะ มันถึงเวลาที่ต้องเก่งแกร่งเข้มแข็งอดทนนะคะ นั่นแปลว่าเรื่องที่คุณจะเจอไม่ธรรมดาหรอก มันไม่ร้ายแต่มันต้องใช้พลังงานเยอะเท่านั้นเองนะคะ แต่ใครที่ กำลังคิดว่า จะยุบธุรกิจเดิมและไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่เนี่ยนะคะ ถึงเวลาเหมือนกัน ถึงเวลาที่คุณควรจะ ตัดสินใจให้มันเด็ดขาด ถ้าปล่อยคาราคาซังมันจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียโอกาสที่ดีๆไป เพราะโอกาสดีๆกำลังรอคอยคุณอยู่นะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นเจ้าคนนายคน มีลูกน้องบริวารเป็นหัวหน้าเขาเนี่ยนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องให้คุณต้องวางแผนเยอะเลยทีเดียว เพราะคุณมองเห็นช่องทางโอกาส คุณก็เลยวางแผนเพราะต้องใช้คนเยอะ ต้องมีลูกน้องบริวารเอาไว้ให้เยอะๆ และต้องใช้ทั้งพระเดชพระคุณในการบริหารงานนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยได้ไพ่2ถ้วย นั่นแปลว่าอย่าทำอะไรคนเดียว การมี backup ที่ดี การมีเพื่อนคู่คิด หรือมี มีคู่ในการทำงานเนี่ยนะคะมีหุ้นส่วนเนี่ยจะส่งเสริมดวงชะตาด้านการงานที่ดีมากทีเดียวค่ะ มาดูเรื่องของการเงินกันนะคะ การเงินของชาวราศีมังกรนะคะ เอาล่ะเป็นช่วงที่ สิ่งที่มันทำเอาไว้นานแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่เก็บเงินเก็บทองเก็บผลประโยชน์ของมันนะคะเหมือนเราปลูกต้นไม้ทำอะไรไว้แล้วมันมีผลผลิตขึ้นมานะคะช่วงนี้ผลผลิตดีเก็บแล้วถือว่าได้เยอะแต่คนที่ทำงานรับเงินเดือนประจำก็ยังได้เงินเหมือนเดิมนะคะอาจจะไม่ได้มีเงินเพิ่มขึ้น แต่งานพิเศษเงินพิเศษเนี่ยจะเข้ามาจากฝีมือความสามารถของตัวเอง ใครที่มีหนี้สินอยู่นะคะกำลังวุ่นวายใจหรือว่าทุกข์เศร้าหม่นหมองว่าฉันจะเอาเงินมาจากทางไหนมาใช้หนี้หรืออะไรเหล่านี้ มีค่ะมันมีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นที่คุณเนี่ยจะ อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงแต่ได้เงินดีแน่ๆค่ะเพราะฉะนั้นยอมเหนื่อยหน่อยนะคะเหนื่อยมากเท่าไหร่ได้เงินเท่านั้นเลยทีเดียวรวมไปถึงว่า คนเก่าๆอะค่ะที่เคยเอาเงินคุณไปเขาจะเอาเงินมาคืน ถ้ามีลูกหนี้อยู่ลูกหนี้เอาเงินมาคืนโดยไม่ต้องร้องขอไม่ต้องไปติดตามทวงถามเลยทีเดียวค่ะในตอนนี้ เรามาดูเรื่องของความรักกันนะคะ ราศีมังกร ความรักในเดือนมิถุนายนนะคะ ความรักของชาวราศีมังกรเนี่ย เหนื่อยกว่าการทำงานนะคะมันต้องเคลียร์ใจกันเยอะพอสมควรทีเดียวแล้วก็ไพ่ใบแรกเนี่ยค่ะเป็น9ดาบเลยเพราะฉะนั้น รักมากจะทุกข์มาก มันมีโอกาสว่าคุณ เครียดวิตกกังวลกับเรื่องของปัญหาความรักที่มันคาราคาซังแล้วก็ยืดเยื้อยาวนานมาเนี่ยนะคะยังเครียดต่อไป คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เจ็บไม่จำหรอกนะคะต่อให้เจ็บแค่ไหนก็ยังพร้อมที่จะอยากไปต่อความรักทำร้ายเรายังไงก็ยังอยากให้มีคนนี้อยู่ในใจอะไรเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นภาระหนักทีเดียว ส่วนคนที่เป็นแฟนกัน คุณก็จะต้องรับผิดชอบ การเป็นอยู่ การเงินอะไรของคู่ครองคนรักพอสมควรเลยทีเดียวนะคะและรวมไปถึงลูกหลานบริวารในครอบครัวด้วย ช่วงนี้ค่ะมีเรื่องใช้จ่ายเงินกับเรื่องกับคนในครอบครัวเนี่ยเยอะ เยอะทีเดียวมันสั่นคลอนกำลังใจสั่นคลอนความมั่นอกมั่นใจหรือว่าสั่นคลอนความมั่นคงทางด้านสถานะครอบครัวพอสมควรนะคะ ทีนี้คนที่เพิ่งจะเป็นแฟนกันคบหาดูใจกันอยู่เนี่ยค่ะยังไม่สามารถลึกซึ้งได้มากกว่านี้ขอให้คงความสัมพันธ์แบบนี้ไปก่อนอย่าเพิ่งอยากจะให้มันลึกซึ้งอยากย้ายไปอยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะไพ่เตือนว่าเอาไว้ก่อน 50-50 ก็พอนะคะเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้บ้างเพราะเหตุผลว่าคนโสดหรือคนที่ยังความรักไม่มั่นคงเนี่ยนะคะ มีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงใหม่ๆความรักใหม่ๆที่ดีๆกำลังมาแล้วแถมอาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างวัย ต่างฐานะเงินทองชาติตระกูลซึ่งดีกว่าเราหมดเลย กำลังรออยู่เกือบแล้ว เปิดโอกาสตัวเองให้เป็นโสดก่อน ความรักดีๆคุณจะได้กระโจนคว้าไว้ในที่สุดค่ะนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วสุขภาพของคุณ จะเป็นอย่างไรนะคะ สุขภาพของชาวราศีมังกร ไม่เป็นไรเยอะหรอก นอกจากความเครียดนอกจากรู้สึกว่าตัวเองทุ่มเทมุ่งมั่นพักผ่อนไม่พอแล้วเนี่ยอื่นๆไม่เป็นอะไรนะคะ มีการใช้จ่ายเงินกับเรื่องของสุขภาพอยู่บ้างนะคะเช่นซื้อประกันสุขภาพก็ได้หรือว่าซื้อประกันอุบัติเหตุอะไรเหล่านี้ก็ได้มันจะทำให้ตัวเองไม่ป่วยอะไรเพราะเราเสียตังค์ไปแล้วนั่นเองค่ะนะคะ แล้วโชคลาภมีไหม ชาวราศีมังกร จริงๆแล้วมีโชคลาภเพราะตัวเองเพราะตัวเองเหนื่อยเพราะตัวเองทำและมีโชคลาภเพราะสัตว์เลี้ยงดังนั้นใครเป็น ทาสหมาทาสแมวนะคะคุณอาจจะมีโชคมีลาภ จากสิ่งเหล่านั้นก็เป็นไปได้ด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่า ไพ่ไขรหัสเลขมงคลจะให้เลขอะไรนะคะ น้องหมาน้องแมวของคุณอาจจะกลายเป็น TikToker ก็ได้เป็นเซเลบขึ้นมาทำเงินให้คุณก็เป็นไปได้นะ เลขมงคลค่ะคือเลข8นะคะเลข8เป็นเลขมงคลสามารถใช้ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้เลยแล้ววันอาทิตย์และวันพุธก็เป็นวันมงคลพูดคุยเจรจาต่อรองปิดดีลลูกค้าหรือว่า ซื้อลอตเตอรี่อะไรเหล่านี้นะคะต้องใช้วันพุธและวันอาทิตย์จะยิ่งดีค่ะ เดี๋ยวอาจารย์หยิบหินให้นะ ว่าหินอยากบอกอะไร หินฮาวไลท์เป็นหินที่ อันนี้นะคะเป็นหินที่บอกถึงเรื่องเด็กลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ส่งเสริมดีเพราะฉะนั้นนะดูแลลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงในบ้านในครอบครัวให้ดีๆเขาอาจจะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับเราก็ได้ช่วงนี้การเจรจาต่อรองดีค่ะวาจาเป็นเสน่ห์เพราะฉะนั้นอยากได้อะไรอยากทำอะไร ไม่อยากทำอะไรก็พูดเอาเองแล้วจะยิ่งดีนะคะไพ่เตือนอีกเรื่องคืออย่าเครียด และก็เก็บเงินเก็บทองให้ดีๆหน่อย มันมีโอกาสหมดไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนกระเป๋ารั่วเลยทีเดียวค่ะ เอาละครบแล้วนะคะสำหรับชาวราศีมังกร เพราะฉะนั้นอาจารย์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วจะได้ทำคลิปดีๆมาฝากกันอีกค่ะพบกับอาจารย์ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ